ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมาอ่านวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ มาค่ะ ถือว่าเป็นคลิปทักทายหลังหลังปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทักทายหลังปีใหม่กันค่ะ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่นนะคะ มาเลยวันเสาร์นะคะ วันเนี้ยแล้วคนชะตาคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สร้างซ่าก็ไม่มีความรู้อะไรหรอก แต่ก็จะมาอ่านให้ฟังอะค่ะ มาเลยวันเสาร์นะคะ อยู่ในระหว่าง เริ่มเลยเนาะ อยู่ในระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเนี้ย วันพระศุกร์แทรกพฤหัสระยะนี้โชคลาภดีทำผลประโยชน์อันใดเกิดเป็นผลดีตลอดได้พบเพื่อนต่างเพศที่ดี นะคะ ดวงดีตั้งแต่อายุ สิบหก ถึงยี่ถึงสิบเก้า ระยะ ยี่สิบ ปี ระยะอายุ ยี่สิบ ปี พระอาทิตย์แทรกพฤหัส ระวังความเจ็บป่วยต่างๆที่เกิดขึ้น แต่กิจการทุกอย่างจะประสบผลดี ควรบูชาพระอาทิตย์ กับพฤหัสถึงจะดี ช่วงอายุ ยี่สิบสอง ปีถึง เจ็ด เดือน พระจันทร์แทรกพฤหัสในระยะนี้ ในระยะนี้มีความสุขโชคลาภ หาได้ดี แต่ภายหลังจะระวังหญิงขาวเหลืองจะนำความเดือดร้อนมาให้อ่ะค่ะ แล้วก็ ชัดไหมคะ และทีนี้ เกิดอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พระ อังคารแทรกพฤหัส จงระวังเสียทรัพย์สินต่างๆ หรือถูกใส่ความ จองจำเจ็บป่วย ต่างๆ ควรบูชาพฤหัสกับพระอังคาร จะเบาบางในโทษลง ช่วงอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พระพุธแทรกพฤหัสในระยะนี้จะได้ทรัพย์สิน ได้ปัญ เอ่อ ได้ทรัพย์ได้ปัญญาจากปัญญาของตนจะมีชื่อเสียงกิตยศ วันเสาร์นะคะ ชื่อเสียงได้รับสิ่งต่างๆบูชาพฤหัสกับ พระพุธจึงจะดี จะพบคู่ครองด้วยในระหว่างอายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพระเสาร์แทรกพระอาทิตย์ระวังจะมีเคราะห์เพราะผู้ใหญ่จะเสียทรัพย์จะถูกใส่ความหาเรื่อง จะได้รับความเดือดร้อนและบูชาพระ เสาร์กับพระ พฤหัสบดีจะพ้นภัยในอายุสามสิบกับสี่เดือนพระราหูเสวยเสวย ตัวเองระวังเจ็บป่วยต่างๆหรือถูกใส่ความ ทุกข์ยากนานาประการ ในระหว่างสามสิบเอ็ด สามสิบสอง พระศุกร์แทรกพระราหูจะได้ทรัพย์สินต่างๆตลอด กับได้ชื่อเสียงเกียรติยศ และเพศตรงข้ามคอยติดตามอยู่เสมอเป็นที่รักใคร่ของมวลชน สามเอ็ดถึงสามสอง ควรบูชาพระศุกร์กับพระราหูจะดีในระหว่างอายุสิบ สามสิบสามพระอาทิตย์แทรกพระราหู จะได้ลาภเสริม จะได้ลาภ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ผู้ใหญ่จะเป็นผู้นำโชคลาภมาให้ตลอดจนบุตรภรรยา ก็มีความสุข ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระราหูจะหมดศัตรู ในระหว่างอายุ สามสี่ หกเดือนพระจันทร์แทรกพระราหูระวังเจ้านายหรือคนมียศถาบรรดาศักดิ์ส่อเสียดหาเรื่องได้รับโทษทัณฑ์ต่างๆเสียทรัพย์ควรบูชาพระจันทร์กับพระราหูจึงจะบรรเทา ในระหว่างสามห้า พระอังคารแทรกพระราหูจงระวังคนปองร้ายทำให้เสียทรัพย์เจ็บป่วยเสียเลือดเสียเนื้อต่างๆคนผิวดำจะหลอกลวง ควร บูชาพระอังคารและพระราหูจึงจะดี ในระหว่างอายุสามหกถึงสามสองโอ้ย สามหกถึงสามเจ็ด พระราหู แทรกพระพุธได้ทรัพย์สิน ผลงานที่ทำไว้บังเกิดผลทุกประการแต่ควรระวังชายอ้วนทำให้เดือดร้อน ในระหว่างอายุสามแปดถึงสามเก้า พระเสาร์แทรกพระราหูจงระวังการเดินทางไกลจะมีเคราะห์ภายหลังจะได้ทรัพย์ ได้พึ่งพามิตรสหายควรบูชาพระเสาร์กับพระราหู ในระหว่างอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบถึงสี่สิบสองพระฤหัสแทรกพระราหูระยะนี้เดินทางจะไม่ดีมีหญิงขาวเหลืองจะหาเรื่องเดือดร้อนถ้าอยู่ในบ้านเรือนประกอบ เอ่อบ้านเรือนกิจกรรมด้วยตัวเองจะเป็นผลดีมากทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียงต่างๆ ควรบูชาพระฤหัสกับพระราหูจะมีโชคมาก ช่วงอายุสี่สิบสามถึงสี่สิบห้า พระศุกร์เสวยอายุเสวยตัวเองจะได้ลาภยศสินต่างๆได้ที่อยู่อาศัยสมบูรณ์รวมทั้งได้คนรักและชื่อเสียงกิตติยศ ควรบูชา พระศุกร์จึงจะมีลาภ ในระหว่างอายุสี่สิบหกปี พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ระวังจะเจ็บป่วย มิตรสหาย จะให้โทษทุเลาทะเลาะวิวาท ใส่ความอายุสี่สิบหก ถูก ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระศุกร์จะบรรเทา ในระหว่างอายุสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด พระจันทร์แทรกพระศุกร์ในระยะนี้ โชคลาภ ทุกอย่างมีผลดีและมีหญิงขาวเหลืองผู้นำลาภมาให้ได้คู่ครองที่ดีควรบูชาพระจันทร์กับพระศุกร์ ในระหว่างอายุ ห้าสิบห้าเอ็ด พระอังคารแทรกพระศุกร์จะได้ลาภทรัพย์สินชื่อเสียงเกียรติยศธุรกิจผลงานที่ไว้จะ ได้ผลดีควรบูชาพระอังคารกับพระศุกร์ลาภผลจะจะดีในระหว่างอายุสี่สิบสอง ถึงโอ้ยห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ พระศุกร์แทรกพระพุธ โชคลาภดีสิ่งต่างๆ ที่สูญเสีย จะได้กลับคืนมา ที่อยู่อาศัยสุขภาพควรบูชาพระพุธ และพระศุกร์จะเกิดเป็นมิ่งขวัญ ในระหว่างอายุห้าสิบหก ห้าสิบหกพระศุกร์แทรกพระเสาร์ ในระยะนี้จะเสียทรัพย์ทำมาหากิน บุตรและภริยาจะเจ็บป่วยต่างบูชาพระเสาร์ บุตรและภริยาจะเจ็บป่วยในระหว่างอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบพระพุธแทรกพระศุกร์จะได้ทรัพย์สิน จะได้ลาภจากผู้ใหญ่ ตลอดชื่อเสียง ผลงาน ผลงานดีทุกประการควรบูชาพระพุธและพฤหัส พระศุกร์โชคลาภดีมากในระหว่างอายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองพระราหูแทรกพระศุกร์ในระยะนี้ระวังจะเสียเงิน เพราะผู้ชายผิวดำจะนำความเดือดร้อนมาให้ญาติมิตรจะจากไปบูชา พระราหู ในระหว่างอายุหกสิบสามพระอาทิตย์เสวยอายุพระอาทิตย์เสวยตัวเองให้ระวังเจ็บป่วยต่างๆเสียเลือดเสียเนื้อเสียของรัก ผู้ใหญ่ให้โทษควรบูชาพระอาทิตย์จะบรรเทา ในระหว่างอายุหกสิบสี่พระจันทร์แทรกพระอาทิตย์ระวังอย่าไว้ใจคนมักง่ายจะเสียทรัพย์ ตอนปลายจะมีคนนำลาภและประกอบกิจการ ได้ผลดี ควรบูชาพระจันทร์กับพระอาทิตย์จะดีมาก ในระหว่างอายุหกสิบสี่ ห้าเดือน พระอังคารแทรกพระอาทิตย์ ระวังข้าวของต่างๆจะเสียหายหรือย้ายที่อยู่อาศัยได้รับความเดือดร้อนนานาประการควรบูชาพระอังคารกับพระอาทิตย์จะบรรเทา ช่วงอายุหกสิบห้า หกเดือน พระพุธแทรกพระอาทิตย์จะนำลาภทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ในสุขภาพสบายใจและสิ่งที่สูญเสียจะได้กลับคืนมาควรบูชาพระพุธและพระอาทิตย์โชคลาภจะดีมาก ช่วงระยะอายุหกสิบหกพระเสาร์แทรกพระอาทิตย์ จงระวัง จงระวัง อัคคีภัยเสียของต่างๆระวังคนพาล การเจ็บป่วยต่างๆถูกใส่ร้ายนำ ให้ได้รับความทุกข์ยากควรบูชาพระเสาร์กับพระอาทิตย์จึงจะบรรเทา ในระหว่างพระฤหัสแทรกพระอาทิตย์ในระยะนี้โชคลาภทรัพย์สินชื่อเสียงเกียรติยศมีคนนับหน้าถือตาควรบูชาพระฤหัสและพระอาทิตย์จะดีขึ้นช่วงอายุเจ็ด หกสิบเจ็ด โชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแถมท้ายนะคะ จะแถมท้ายวิธี วิธีดูเพศของเด็กในท้อง อ่า วิธีดูเพศ ของเด็กในท้อง วิธีดูเพศของเด็กในท้อง ให้ตั้ง ให้ตั้งอายุบิดามารดาบวกกัน ตั้ง ตั้งอายุบิดามารดาบวกกัน แล้ว แล้วเอาสามคูณ เอา สามคูณ เอาเจ็ดหาร ถ้าได้เศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งเศษสามเป็นผู้ชายเลี้ยงยาก ถ้าได้เศษ สอง ถ้าได้เศษสองเศษสี่ เศษเจ็ดเป็นผู้หญิงเลี้ยงง่ายถ้าได้เศษ เจ็ดหรือเศษศูนย์เป็นหญิงเลี้ยงยาก และและว่ามักจะตาย เนี่ยค่ะของแถมหลังคลิปนะคะ ดูเพศของเด็กในท้อง นะคะทันไหมคะ ก็คือให้เอาอ่า เอ่อจะเป็นคล้ายๆกับให้เอา อันนี้ก็เพิ่งได้ข้อมูลใหม่เหมือนกันนะคะเพิ่งเปิดมาเจอ อ่าวิธีดูเพศก็ไม่เคยรู้นะคะเนี่ย ก็เห็นนะน่าสนใจก็เลยอ่านเพิ่มไป ดูเพศของเด็กในท้องคือให้เอา อายุของพ่อแม่ช่วงช่วงนั้นน่ะช่วงที่มีท้องอะค่ะที่ใกล้คลอดอะไรเงี้ยให้เอาให้เอาสามคูณแล้วเอาเจ็ดหาร รวมกันสมมุติว่าอ่ะยี่สิบกับสิบแปดอย่างเงี้ยยี่สิบกับสิบแปด ก็เป็นสามสิบแปด เนาะ ยี่สิบกับสิบแปดก็เป็นสามสิบแปด อ่ะสมมติว่ามีมีครรภ์ยังเด็กอะเนาะ แล้วทีนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็เอามาคูณสามพอคูณสามแล้วก็เอาเจ็ดหารก็ถ้าได้เศษเศษหนึ่งเศษสามเป็นผู้ชายเลี้ยงง่ายถ้าเศษสองเศษสี่เศษเจ็ดเป็นผู้หญิงเลี้ยงยากถ้าเศษเจ็ดเศษศูนย์เป็นผู้หญิงเลี้ยงง่ายและว่ามักจะตาย อันนี้อันนี้อันอัน อันนี้อ่านให้ฟังนะคะอันนี้ความรู้ใหม่ก็ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามอีกนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ see you next to next clip ฝันดีค่ะคำค่ำคืนขอให้ทุกวันที่เป็นวันที่ดีของพวกพวกคุณค่ะ Love you love my friend love you all ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ